มีดกระชังแบบที่ผมจะทำนะครับ ก็ มันจะไม่เหมือนใคร ก็แล้วแต่วัสดุที่เราจะใช้ อย่ามองนะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวค้อน
<laughs>
มันที่เป็นอย่างที่นะข้างเง่านะ เออเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ
มีใครทำกระชังปลาเป็นไหมคะ แนะนำเขาหน่อยค่ะ <laughs> แต่เขาบอกว่าเขามีแบบแล้ว
ดูดูดู
อะไร
คือเลื่อยไม้แล้วเอาขาไปวางอย่างนี้มันจะถูกได้ไงพ่อ
อ๋อกลัวจะขาเลื่อยขาตัวเอง
มันก็จะไปเลื่อยขาตัวเองกันตัว เอา เนาะ
ไม่ไม่ไม่เลื่อยหรอกเพราะเขาเป็นช่างไม้เก่า
โอ้ยเอาพอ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 
เสียวมือ
เนี่ย เอานี่ผมทำใส่ปลาซิวได้ไม่ใช่ทำทำใส่ปลาวานเด้ เออ
<laughs> คือพ่อบอกว่ามันเล็กไป ของพ่อพ่ออยากทำใหญ่เท่าห้องหนึ่งของบ้านสามคูณสี่เมตร <laughs> แต่คลองอ่ะ
คุณน่ะ ปานเพิ่นไปหาปลาวานมาพุ่นเนี่ย
<laughs> แต่คลองกว้างแค่สามเมตร
โอ้ยเนาะ
จะไม่ใส่ปลาวาฬสิ
โอ้ย
งอ
ตะปูงอยังไม่ถึงข้างล่างเลย
ก็นั่งตีตะปูให้มันโอ้ยก็นั่งไกลๆก็หันแหน่
ฮะ
ต้องนั่งไกลๆพ่อบอก
ก็จับก้อนยาวๆก็หันนั่นตัว
ให้จับค้อนยาวๆไม่ใช่ค้อนสั้นๆอย่างนี้
เหรอ
เออ
มา
พ่อไปทำให้ดูไปพ่อนี่
มามามา
ดูช่างใหญ่ค่ะ
เอ๊ะทำไมอันนี้มัน
ดูจังหวะตอกอ่ะมันต่างกันเยอะ
ความจริงอ่ะไม่ต้องใช้ตะปูหรอกพ่อ ใช่ไหมล่ะ พ่อพ่อจักตอกมัดเอาได้ปะ
อุ้ยอยู่ใต้น้ำนะ
ออกก็ได้ดอกไม้อันเนี้ย
ไม่ได้
เนี่ย
ก็คืออันนี้อยู่ใต้น้ำถูกไหมอันอันที่วางอยู่พื้นเนี่ยคือใต้น้ำ
เสา ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็จะใส่ไอ้ใส่ใส่มุ้งตรงนี้
ใส่มุ้งล้อม
ปึ๊บ ใส่มุ้งพื้นเป็นมุ้งใช่ปะ
อ่ะฮะ
แล้วเปิดข้างบน
อ่ะฮะ
แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำแล้วก็หย่อนปลาลงไปให้โอ้ย
อ่ะฮะ นี่ตาแหวงบอกเอายาวแต่เป็นผืนผ้าที่แคบ คือพี่กำภูเขาอยากได้เล็กๆน่ารักน่ารักไม่ขวางทางน้ำ
น่ารักนะต้องเห็นเล่นตัวน่ะ
อันนั้นมันเห็ดเพี้ยนหน่อย <laughs> พ่อบอกทำเห็ดเหลน อ่ะมาดูพ่อแหวงนะคะ
อย่าอย่าให้มันยาวนะ
อ่า
เอ ออ้าวนี่นะคะพ่อจะเอาทางยาวแต่แคบส่วนคุณกำภูจะเอาทางเล็กและแคบสั้นเหมือนตัวเองนะคะ
เฮ็ดจังได้มันเฮ็ดจังซั่นมันบ่ถือดอกพอมันตัดไม้เล่นซื่อ
อืม ตัดไม้เล่นเป็นไงล่ะ
โอ้โห
โดนละ <laughs> ฟังเขาบ้างเขาบอกให้ฟังพ่อมั่งเออ้
โอ้ โอ ย
อ้าวไม้หยังมาอ่อนแท้เนี่ย
เอาเดี๋ยวดูแฟนรายการทำเฉพาะข้างบนข้างล่างปล่อยเป็นถุง
ไม้มันอ่อน
พ่อแสวงก็คือแกไปตัดแล้วไว้แล้วไง
โอ้เอ้าตัดทั้งหมดเลยเหรอ
เออ
ทุกจริงหรือเปล่าเนี่ย เย็บติดกันได้ไหม
แกไป
ท่อนเดียว
เอาตัดท่อนเดียว
แกไปตัดไว้มันก็กลายเป็นทรงเล็กไปเลยคันนี้
อ่า
เห็นไหม
เอาเนี่ย
ตอนนี้ มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยค่ะ
แล้วข้างล่างอ่ะ เออ
พี่เหม่งนะคะ
ข้างล่างทำไงอ่ะแบบนี้
เราก็ขังขึงอ้อมเสาไปสิเสาสี่สี่เสาอ่ะ
เรายังงง
งงกับแกไหม
งงเพราะมันไอ้นี่ไอ้เนี่ยมันยาน
อ่า
ไม่มันต้อง
มันมันติ้ว
คืออย่างนี้พี่เน่งเราก็ช่างมันเถอะเอาเสาเป็นตัวหลักแล้วก็ทำเป็นถุงเฉยๆนี่แหละ
อย่างเนี้ย
เออเออทำเป็น
มันก็เอาเอาด้านนี้
ฮะ
ลงมาเอาด้าน
คือตอนนี้มันเจอปัญหาอะไรนะคะ คุณกำภูคะ
ก็คือจับต้นชนปลายไม่ถูกไอ้ที่
โอ้นี่เขาเย็บ
เพราะอะไร
ไอ้ที่โบราณเขาเรียกจับต้นชนปลายไม่ถูกคืออย่างนี้นี่เองครับ
แล้ว
เพราะว่าพ่อเขาไปตัด
เนี่ยเอาด้านนี้เอา
ไอ้สีเขียวๆเนี่ยค่ะ
ใช่
นี่นี่มาเอาด้านนี้
ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อที่จะเย็บรวมกัน
ฮะ
เขาตัดมาเลย
อ๋อนี่
พ่อตัดเอง
ไม่ตัดก็ผมตัดยังไง
พ่อตัดเห็นไหม
เนี่ยเหลือเนี่ย
อ่า นี่เป็นการร้อยเชือกนะคะ
โอ้มันมันถี่เกินนะเนี่ยมาทำรอบ
ก็จริงๆก็ไม่ต้องเย็บหรอกก็ร้อยเอาเนี่ย
จะติด
อ่ะ
นี่นะคะ เป็นตาข่ายสีเขียวซื้อมา แปดร้อยบาทนะคะ
ต้องมานั่งเย็บเนี่ยฮะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เย็บให้มันเป็นถุงครับ
อ้าว แล้วมันไม่มาเป็นถุงอะคะ
ไม่เขาไม่มาเป็นถุงเขามาเป็นผืน
อ้าว แล้วมันไม่เป็นทรง มาก่อนเหรอหรือว่ายังไง
คือตอนแรกคิดให้เป็นทรงครับสี่เหลี่ยมอย่างดีฮะแต่ตอนนี้เอาอะไรก็เอาแล้วครับ
หิน ขำ
ว่ามันตรงก็จังว่ามันตรงเด้อ
<laughs> อ่ะเย็บอีกหนึ่งด้าน กำลัง
โอ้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  เป็นถุงเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เย็บเสร็จสับเรียบร้อย ใครจะเป็นคนเอาลงไปปักระหว่างพ่อแหวงกับพี่กำภู
มันง่ายกว่า
หาไปเอาตรงนั้นน่ะพอวาน
ตรงเนี้ยพอพอตรงเนี้ยดีละเอาเอาพ่อ พ่อไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เอาริมนี้ใช่ไหม
เอาพ่อจับอยู่ตรงนี้พ่อจับอยู่ตรงนี้
ใช่ ลงไม่ได้หรอกตรงโน้นน่ะ
เดี๋ยวตกน้ำตกท่าโอ้เจ็บเท้า
ไม่ใส่ไปเลยละเกิบอ่ะ
กลัวมันเป็นโคลนไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โหย ดินหล่มมาก
นี่ไง นี่ไง
อ้าว กระชังปลา หลังแรกของบ้านนะคะ กำลังจะถูกติดตั้งแล้วนะคะ
ผมไปปักให้
น้ำเยอะนะเนี่ย อ้าว ได้เปียกแล้วครับ ไปคิดออกแบบเป็นวิศวกร
เออ
อุตส่าห์จะไปสร้างไว้ข้างบน โถ
ต่อเอ้ย
โตโดโด มันง่ายแค่นี้เอง
ถ้าอยากให้มัน ลงล่างก็เอาก้อนหินมาแต่มันจะยกยากเวลาจะเอาปลา เอาก้อนหินมาถ่วงก็จะ จม
เที่ยวเออนั่นน่ะ
นี่นะคะ พ่อลูกช่วยกันทำกระชังเลี้ยงปลา อ่ะ เรียบร้อยยัง อื้อหือ มี มีกองเชียร์มาด้วยนะคะ ฝ่ายกำลังใจ อันนี้พอไหมพ่อ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาตรงข้าง
โอ้ กระชังปลาวาฬเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้ห้าโมงเย็นกระชังนี่ทำสองชั่วโมง
มันยากกับดนแล้ว
อ่า นี่นะคะ ถังปลาของคุณตาแหวง เดี๋ยวเอาไปเทลงในกระชัง โอ้โห หนักอยู่ ปลาเยอะอยู่
โอ้ย มา
หนักนะ
โอ้ยปลาเยอะนะนี่
ระวังหกลง
เยอะสิ
ฮะ
หนักนะ
ปลาตั้งเยอะ
อุ๊บ ไป เย
อื้ม
เดี๋ยวเอาอาหารให้เขาหน่อย
อือหือ
เดี๋ยวให้กินอาหารเลย
ได้น้ำใหม่เลย
เดี๋ยวอาหารปลาให้เขาหน่อย
โอ้มาดูดูดูเขากระโดด กระโดดเกือบพ้นเมื่อกี้
จะโดนเลยเหรอ
กระโดดเกือบจะพ้นตะข่าย
จริงดิ
ปลาอะไร
ตัวดำๆ น่าจะเป็นปลาสลิด
ใส่เขาอาจจะหิวมากนะ
กินบ่
กินเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ปลาธรรมชาติ
มันต้องเอาไอ้นั้นหัวอาหารใน
พอก่อน
ปลาปลา
เดี๋ยวเน่า
ไม่น่าหรอ
พอก่อน พอก่อน กินเป็นไหม เอ้ย เป็นอยู่
เอาเป็นอยู่ตัว
ตอดอยู่ ตอดอยู่ อ่า เป็นไงคะ
สำเร็จแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
วันนี้ นี่ จุดประสงค์ของการทำกระชังปลาก็คือ
ครับ เขาจะได้อยู่ของเขาตรงนี้อย่างมีความสุข
หมายถึง
Happy Ending
หมายถึงยังไงนะ
ปลาทุกตัวที่ พ่อแหวงเขาไป ดักลอบมา <laughs> เขาจะได้มาอยู่ตรงนี้อย่างมีความสุข
<laughs>
Happy Ending
สุกกี่วันคะ
เอาก็สุขไปเรื่อยๆครับเพราะพ่อแหวงเขาบอกว่าเขาเอามาเลี้ยงนะเขาจะไม่จับเขามาทำอะไรนะ ใช่
ถ้าลูกหลานไม่มาก็จะไม่จับ
ลูกหลานมาก็ ก็ไม่รู้จิ
<laughs>
พอมาถึงแล้วนี่ก็จับเอาไว้กินก่อนถึงเอาไปเทใส่นี้
อืม อ๋อ
อ๋อ คือถ้าพ่อดักมาได้ สมมติว่าสิบตัว พ่อจะกินสองตัว อีกแปดตัวจะถูกปล่อยลงในนี้
อืม
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปดักใหม่ได้มาอีกห้าตัว อีกสามตัวจะถูกปล่อยลงในนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ได้
เอาแล้วถ้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆทำไงอะคะพ่อ
เดี๋ยวเขาปล่อยออกไปโน่นอีก
อ๋อ จะปล่อยออกนู่นเลยอ๋อ
ใช่
ตกลง โอเคใช่ไหมสูตรนี้
โอเคครับส่วนน่าสงสารไอ้ตัวนั้นเหมือนเขาบาดเจ็บเลยนะพ่อมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ก็คงจะกัดกันอะมันอยู่ในที่แคบไง
มันอยู่แคบเนาะ
อืม อ่า นี่นะคะ ภารกิจทำกระชังปลานะคะ
ปลาไหลปล่อยให้ปล่อย
ณ
ปลาไหลปล่อย
บ้านสวนกำภู
จะได้ปลาไหล
จบเรียบร้อย
ปลาตัวนี้มัน